การตกรถเข้าเทรดไม่ทัน ผมมี 4 วิธีที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหยุดพลาดโอกาสในการทำกำไรก้อนโต เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 4 วิธีนั้นมีอะไรบ้างครับ สวัสดีครับ ผมต้อง Warunyuu เป็นนักเทรดนักลงทุน แล้วก็ผู้ให้ความรู้ทางด้านเทคนิคเกี่ยวกับการเทรดนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับว่าตกรถเข้าเทรดไม่ทันจะมาแก้ปัญหาอย่างไรดี ซึ่งการตกรถตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ เพราะเราได้เสียเวลาในการวางแผนเทรดทั้งหมดแล้ว แต่พอราคามันเข้ามาแผนเราดันไม่ได้เข้าเทรด แต่ทีนี้ครับวันนี้ผมมี 4 วิธีที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยหยุดหรือปิดประตูที่จะพลาดโอกาสในการทำกำไรก้อนโต เรามาฟังกันเลย วิธีที่ 1 คือการตั้งนาฬิกาเพื่อแจ้งเตือนเวลาให้กับเราสำหรับผมนะ ผมจะตั้งอยู่ประมาณชั่วโมงละครั้งหรือ 2 ชั่วโมงต่อ 1 ครั้งนะครับ เพื่อให้เราได้มาเปิดดูกราฟว่าเฮ้ยตอนนี้ราคามันเป็นยังไงแล้ว มันเข้ามากรอบโซนเราแล้วหรือยังซึ่งพฤติกรรมนี้ครับจะทำให้โอกาสพลาดในการตกรถของคุณน้อยลง อันนี้คือวิธีที่ 1 ต่อไปวิธีที่ 2 ก็คือให้เพื่อนคุณเป็นคนสะกิดคุณเฮ้ยราคาเข้าโซนแล้วนะเฮ้ยราคาเข้ากรอบแล้วนะ วิธีนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีควรที่จะมีกลุ่ม community นะครับหรือว่ากลุ่ม LINE กลุ่ม Facebook นู่นนั่นนี่ที่ทุกคนมีความรู้ใกล้เคียงกัน มีความรู้เหมือนกัน เพื่อให้แผนการในการเทรดเป็นไปในทางเดียวกันเนาะเช่นในกลุ่ม LINE ในคอร์สต้องนะครับพี่ๆทุกคนเนี่ยโอ้น่ารักกันมากเลย เพราะว่าอะไรทุกคนเนี่ยพูดคุยสื่อสารกันในแผนเทรดแต่ละวัน แล้วก็มีแบบแจ้งเตือนกันด้วย เพื่อไม่ให้ทุกคนพลาดในการเข้าเทรดต่อไปข้อที่ 3 ครับ การซื้อแอปพลิเคชันในการแจ้งเตือน ในโทรศัพท์เราครับ ไม่ว่าจะเป็น Android ไม่ว่าจะเป็น iOS มันจะมีแอปพลิเคชันนะครับที่หลาย ๆ คนใช้กันเนี่ย ก็จะมี Trading View เป็นโปรแกรมในการวิเคราะห์กราฟนะครับ ซึ่งราคามาถึงกรอบถึงโซนเนี่ย มันก็จะมาดังในโทรศัพท์เรา หน้าที่ของคุณคืออย่าลืมไปกรอกตัวเลขราคาตามผลิตภัณฑ์นั้นๆที่คุณกำลังเทรดเลย ไม่งั้นมันก็ไม่สามารถแจ้งเตือนคุณได้เหมือนกันนะ เรามาถึงวิธีสุดท้ายกันแล้ว วิธีที่ 4 อาจจะต้องลงทุนหน่อย โดยการที่ซื้อสมาร์ทวอทนะครับของค่ายไหนก็ได้ที่มันสามารถทำให้การแจ้งเตือนทุกอย่างที่มันอยู่ในโทรศัพท์ ให้มันเข้ามาลิงก์ในสมาร์ทวอทของคุณ เพราะว่าเวลามันแจ้งเตือนมันจะสั่น หน้าที่ของคุณก็คือแค่กลับไปดูว่ามันควรที่จะเข้าเทรดแล้วหรือยังผมอยากจะบอกว่าสมาร์ทวอทตอนนี้เนี่ยโอ้ยราคาถูกมาก แล้วแต่ทุกคนนะครับว่าจะสะดวกแบบไหน ซึ่งต้องก็เลือกใช้วิธีนี้ครับที่จะไม่ให้พลาดในการทำกำไรก้อนโต เพื่อไม่ทำให้เราตกรถอีกสำหรับใครที่ตกรถบ่อยๆ จากการวางแผนเทรดแล้ว ลองเลือกดูนะว่าคุณชอบวิธีไหนขึ้นอยู่กับว่าใครสะดวกแบบไหนเนาะสำหรับวันนี้ครับผมก็มีข้อมูลสาระดีๆ เพียงเท่านี้ ถ้าเกิดพี่ๆทุกคนชอบเนื้อหาสาระแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจต้อง Warunyuu ชีวิตดีๆ สร้างได้ด้วยการเทรดและกด Subscribe ใน YouTube Channel นะครับต้อง Warunyuu สำหรับวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนเลิกตกรถแล้วทุกคนจะได้ออเดอร์ในการเทรดที่ทุกคนต้องการ แล้วถือมันได้ยาวๆ และทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ